มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว พี่น้องชาวกาฬสินธุ์พ้อกับงาน โครงการธงฟ้าราคาประหยัด ลดค่าครองชีพประชาชน จังหวัดกาฬสินธุ์พ้อกับสินค้าไฮไลท์สุดพิเศษบ่ว่าสิเป็นไข่ไก่เบอร์ สอง แผงละ เก้าสิบ บาท น้ำมันพืชขวดละ สี่สิบสอง บาท น้ำตาลทรายกิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ด บาทปลากระป๋องกระป๋องละ สิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองละ ห้า บาท และสินค้าอื่นๆ อีกมากมาย ในราคาสุดพิเศษ ลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ช็อปเพลินกับสินค้ามากมายกว่า ห้าสิบ ร้านค้าตลอด ห้า มื้อพ้อกัน สิบเก้าฮอดยี่สิบสาม มกราคม หกแปด ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ใต้อ่างเก็บน้ำห้วยสายนาเวียงตำบลคุ้มเก่าอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์อย่าลืม อย่าพลาด แล้วพ้อกัน จัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์